สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับ ในที่สุดภาพยนตร์คายอ้อ ก็ปลดล็อกเสียทีเนาะ ได้ผู้กำกับสมปรารถนาของบอสโจแล้วนะครับ หนังเลือกคนคนเลือกหนังนะครับผู้กำกับภาพยนตร์คนใหม่คนนี้นะครับ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยนะครับระดับมือโปรของประเทศไทยเราเลยนะครับ โดยเฉพาะละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนี่นะครับ ผู้กำกับท่านนี้แหละเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานเรื่องนี้โด่งดัง ทั่วฟ้าเมืองไทยลามไปถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เขมรลุ่มหลงอเจ้าภาพยนตร์เรื่องนี้แหละครับที่ติดกันงอมแงมจนเขมรนี่ เคลม ชุดไทยของเราเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับผู้กำกับภวัต พนังคศิริ ได้รับรางวัลมากมายเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าภาพยนตร์คายอ้อนี่จะออกมาลักษณะไหน แค่ชื่อผู้กำกับท่านนี้ก็รู้เลยนะครับ ทำออกมาดีแน่นอนเนาะ ซอนุชนี่ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเมื่อผู้กำกับท่านนี้รับปากที่จะมา ทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นบอสโจก็ ปวดหัวเนาะ ถึงกับเครียดเลยนะครับที่มีเหตุการณ์ผู้กำกับคนเก่าเนี่ยคนก่อนนั้นอะ เทงานนะครับทำให้บอสโจนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันหลายคืนเลยเครียดมากๆคนที่อยู่ใกล้ชิดบอสโจจะรู้เลยนะครับว่าบอสโจนี่เครียดนะครับ เพราะว่าบอสโจนี่ทุ่มเทแบบ มีความตั้งใจสูงมากเลยที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ออกสู่สายตาแฟนๆหมอลำแล้วก็สายตาชาวไทยทั้งโลกนะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาของคนพื้นถิ่นนะคนถิ่นอีสานโดยเฉพาะวงการหมอลำนี่คนที่มีศิลปะคนที่เป็นศิลปินด้านหมอลำนี่จะมีความเชื่อนับถือสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นครูบาอาจารย์ ความเชื่อความศรัทธานะวิถีชีวิตของชาวอีสาน จะได้ถูกถ่ายทอดออกมาในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่แหละ ตอนนี้บอสโจก็สบายใจได้แล้วครับ ได้ผู้กำกับ ฝีมือชั้นแนวหน้า การันตีได้ ภาพยนตร์หลายเรื่องเลยที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ ผู้กำกับภวัต พนังคศิรินะครับ ได้รับรางวัลมากมายเลย เกี่ยวกับการกำกับภาพยนตร์หรือละครนะครับ เป็นบทที่ท้าทายอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับผู้กำกับท่านนี้ ชื่อคายอ้อนี่มันมีมนต์ขลังนะครับมันเกี่ยวกับความเชื่อของคนนี่มันสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับแค่ชื่อคายอ้อนี่มันก็มีมนต์ขลังแล้วนะครับคายอ้อ คนฟังแล้วก็ทึ่งแล้วล่ะ มันคืออะไร ชวนให้ติดตามชวนให้ อยากจะรู้ว่า เขาจะถ่ายทอด มาในแนวลักษณะไหนใช่ไหม ก็ผู้กำกับท่านนี้ท่านก็มาสะดุดกับว่าคายอ้อแหละเป็นสิ่งที่ท้าทาย ทำให้ท่านตัดสินใจที่จะมารับ ใจอยากจะมาทำด้วย ผู้กำกับอยากจะมาทำภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ แล้วก็ศาสตร์ศิลป์ของชาวอีสานเกี่ยวกับหมอลำและความเชื่อของวิถีชีวิตชาวอีสาน ทำให้ผู้กำกับท่านนี้มีใจอยากจะมาทำ นี่แหละครับเขาเรียกว่าหนังเลือกคน นะหนังเลือกผู้กำกับจริงๆเลยผู้กำกับนี่ใจอยากจะทำ แค่มีใจอยากจะทำเนี่ยก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยิ่งฝีมือไม่ต้องพูดถึงเลยครับการันตีได้เลยภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่อง ละครหลายๆเรื่องเลยครับ ไทยทีวีช่องสาม นะ ดัง คนติดกันงอมแงมทั่วประเทศนะครับลามปามไปถึงชาวต่างชาตินะครับเพื่อนบ้านนะครับ ลุ่มหลงกันอย่างมากเลย วันนี้บอสโจก็รู้สึก โล่งอกนะครับโซนุชถึงกับน้ำตาไหล ดีใจที่ผู้กำกับภวัตหรือพี่ใหม่คนนี้นะครับ รับปากที่จะมาทำ ภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วสมบูรณ์แบบนะครับ คงไม่มีอุบัติเหตุอะไร ที่จะทำให้ผู้กำกับท่านนี้ต้อง เทงานคงไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ คนที่มีบุญบารมีไม่ถึง ดวงไม่สมพงษ์กับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างคัดกรองนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันเป็นความเชื่อไอ้เรื่องความเชื่อของคนนี่มันพูดยากนะครับ พูดยากจริงๆ หากเราไม่ประสบกับตนเองไม่เจอกับตนเองนี่จะไม่มีวันเชื่อเลย นอกจากเสียว่า บุคคลคนนั้นประสบกับตัวเองที่ตัวเองปฏิบัติแล้วก็ สำเร็จผลปฏิบัติ ถึงมีความศรัทธาถึงมีความเชื่อสิ่งสิ่งนั้นนะครับ จึงเกิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองและก็องค์กรของตนเองนะครับ สิ่งสิ่งนั้นคือคายอ้อสิ่งที่เรามองไม่เห็น ที่ชาวหมอลำต่างๆเนี่ยนับถือเป็นครูบาอาจารย์ ตั้งแต่รุ่นโบราณกาลรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ สืบทอดมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่หนังจะออกมาดีไม่ดี ก็ภาพยนตร์หลายๆเรื่องเลยนะครับโดยเฉพาะละครเรื่อง บุพเพสันนิวาสเนี่ยคนติดกันงอมแงมนี่การันตีฝีมือผู้กำกับท่านนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้อง พูดมากเลย แค่ละครบุพเพสันนิวาสนี่เอา ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับติดกันงอมแงม นี่แหละครับ ภาพยนตร์เลือกคนคนเลือก คนมีบารมีต้องคู่กับ ภาพยนตร์หรือว่าเรื่องศาสตร์ศิลป์ของความเชื่อของคนอีสานเนาะโดยเฉพาะหมอลำ จะได้ถ่ายทอดชีวิตวิถีชีวิตของชาวอีสานสู่โลกภาพยนตร์สู่สายตาคนไทยทั่วประเทศทุกภาคจะได้รับชมกันนะครับ เอาง่ายๆเนาะคิดกันง่ายๆก็แล้วกันแค่วันแรกที่บอสโจโพสต์คำว่า จะสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่แหละคำว่าคายอ้อนี่ทำให้ ตะลึง ตะลึงกับคำว่าคายอ้อนี่ทำให้เราสนใจทำให้เรานึกว่ามันคืออะไรใช่ไหม บทภาพยนตร์ก็ยังไม่ทันได้เขียนผู้กำกับก็ยังไม่ทันจะมี ก็มีผู้จองคิวภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากๆเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดสำหรับภาพยนตร์ไทย ของไทยทุกๆเรื่องเลยนะครับมันไม่เคยมีประวัติแบบนี้ที่ว่ายังไม่ทันจะสร้างก็มีผู้ จองคิวภาพยนตร์เรื่องนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องแรกนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่วงการหมอลำชาวอีสานเป็นผู้อำนวยการสร้างขึ้นมา ที่จะได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวหมอลำของชาวอีสานนะครับ ความเชื่อความศรัทธา ของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับจะได้ถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ บรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่เฝ้ารอเฝ้าจับตาดูความเคลื่อนไหวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน จะได้รับชมกันแน่นอนครับเพราะว่าดำเนินการตอนนี้มีผู้กำกับแล้ว บอสโจถึงยิ้มออกนะครับ คลายเครียดนะโซนุชถึงกับน้ำตาไหล ดีใจที่ได้ผู้กำกับท่านนี้มากำกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อให้นะครับ แล้วก็หุ้นส่วนต่างๆผู้อำนวยการสร้างร่วมก็คงจะดีใจนะครับที่ได้ผู้กำกับมีชื่อมีฝีมือ เราบรรดาผู้เป็น เอฟ ซี ก็ จับตาดูเนาะรอว่าหนังจะได้เข้าโรงฉายเมื่อไหร่เราก็ ไปดูกัน ให้กำลังใจบอสโจและสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสนับสนุนภาพยนตร์ไทยของเรานะครับโดยเฉพาะ ภาพยนตร์เกี่ยวกับวิถีชีวิตความเชื่อเนี่ย น่าติดตามดูนะครับให้กำลังใจกันนะครับ